หลายคนสงสัยครับว่าถ้าเราเอาแค่สายไฟนะครับเส้นนี้ไปใช้งานนะครับส่วนสาย neutral เนี่ยเราเอาจากที่อื่นไม่ผ่านมิเตอร์เนี่ยนะครับตัวมิเตอร์มันจะหมุนไหมนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูเลยนะครับตอนนี้ผมเช็คแล้วมีไฟมานะครับทุกคนผมจะกดสว่านกดสุดนะครับ สังเกตนะครับมิเตอร์มันก็หมุนนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าหมุนเร็วหรือช้ากว่าเอา neutral ผ่านนะครับผมก็จะลองให้ทุกคนดูแล้วทุกคนก็ดูคำตอบกันเองนะครับตอนนี้ทั้ง line และ neutral นะครับผ่านมิเตอร์เรียบร้อยไฟมาแล้วนะครับแล้วผมจะกดโหลดสว่านนะครับกดสุดเหมือนเดิมนะครับแล้วทุกคนก็สังเกตนะครับตรงนี้ว่ามันหมุนเหมือนกันไหมนะครับ ส่วนตัวผมเองที่สังเกตนะครับผมว่ามันหมุนเท่าๆกันเลยนะครับผมก็อาจจะตอบได้ไม่ 100% ว่าอันไหนหมุนเร็วหรือหมุนช้ากว่าแต่มีอยู่อย่างหนึ่งครับใครคิดแบบนี้นะครับผมว่าได้ไม่คุ้มเสียนะหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ